เอาเตรียมช่วยชาม ช่วยกันหยิบช้อนส้อม มาช่วยกันชิม มาช่วยกันชมอลหม่านจานใหม่ อลหม่านจานใหม่
สนับสนุนโดยตู้เย็นซัมซุง Twin Cooling Plus New เอ็ม จี เอช เอช Refinement ผลิตภัณฑ์ไก่ย่าง ห้า ดาว
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอลหม่านจานใหม่กับผมปาล์มสุภชัย และคณะกรรมการที่น่ารักทั้งสามท่านพี่ไก่ พี่ผัดไทย และพี่โตโตครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ และช่วงนี้สนับสนุนโดย ตู้เย็นซัมซุง Twin Cooling Plus รถยนต์ เอ็ม จี และผลิตภัณฑ์ไก่ย่างห้าดาวคณะกรรมการของเราใครเต้นเก่งที่สุดในนี้ครับ พี่ธงทอง
ธงอะสิ
dance เหรอ พี่ธงไหน dance ให้ดูสักท่าได้ไหม
ออกไปเลยค่ะ
ไป
โอ้โห ระวังเบาหวานด้วยเบาหวาน
เปิดไปเรื่อยๆเปิดไปเรื่อยๆเปิดไปเรื่อยๆตาย
เบาหวาน
อันนี้คือท่าเต้นนะฮะ
ท่าเต้นในยุค เก้าสิบ
เหนื่อยไหม
ไม่ได้เหนื่อยอะไร
เดี๋ยวผมจะบอกว่าแขกรับเชิญของเราวันนี้เป็นคู่สาย dance เลยนะฮะ แต่เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าเขาเต้นเก่งขนาดไหนนะฮะสองท่านของเรานะครับนั่นคือจันจิจันจิลาและหลิงหลิงศิริลา ใช่ครับ ใช่ครับโอ้โห โอ้โห ทุกที่คือรันเวย์ทุกที่คือรันเวย์ทุกที่คือรันเวย์ของแถวสวยๆสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เขาบอกว่าเราทั้งคู่เนี่ยเป็นคู่นักเต้น
นักเต้นอะไรนี่ไม่ใช่นักเต้นเลยหนูเป็นครูเขาเป็นนักเรียนเขาเป็น beginner
เป็นไง อ๋อ beginner ส่วนเราอ่ะ
เต้นมานานแล้วแต่แบบมันไม่ได้ มันมานานเกินไปไงพี่จนมันเต้นไม่ได้แล้วพี่
อย่า อ่ามันนานเกิน เฮ้ยแต่เป็นนักเต้นที่หุ่นดีอยู่นะทำอะไรทานกันอ่ะ
ปกติไม่ไม่ค่อยทำเลยค่ะ
ไม่ทำเลย
ไม่ค่อยเลยค่ะ
หรอในชีวิตเคยทำอาหารอะไรบ้าง
ทำทำส่วนใหญ่จะทำขนมมากกว่าไม่ค่อยทำเป็นของคาว
อุ้ยขนมยากกว่าอาหารนะแต่วันนี้เราต้องทำอาหาร
ใช่ อ่า
หลิงหลิงอะครับ
เออไม่ค่อยทำเลยค่ะ
ก็ไม่ค่อยทำเหมือนกันเลย
ไม่แต่เขาเปิดร้านอาหารกับน้องชายนะ
เอ้
อ้าวแล้วแล้วเปิดร้านอาหารแล้วเราได้ไปช่วยอะไรเขาบ้างไหม
ย ตายแล้วไม่น่าบอกเลยเดี๋ยวไม่มีลูกค้า
ไม่เป็นไรหนูได้ทำอะไรไหม
เป็นร้านอาหารอะไรคะ
บะหมี่หมูแดงค่ะเป็นหมูแดงที่เราย่างเองหมักเองค่ะ
แหมขายของ
อ๋อ
แสดงว่าหนูก็ต้องชิมรสเป็นนะเด็กชิมรสได้
ด้วย อ่
แล้วหนูทำกับ
ใช่
า
ข้าวได้แล้วทำได้
ค่ะ
เอาเป็นว่าพร้อมนะครับพร้อม
อ่ะ พร้อมค่
พร้อมค่ะ
ประจำที่ได้เลยครับ
ะ
จับสลาก
เอาละครับและตอนนี้นะฮะทั้งสองท่านก็ประจำแท่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเล่นเกมทายภาพปริศนาเมนูอาหารของเราในวันนี้นะฮะ
กับซาร่า เออนะ ตอนนี้ พี่ว่า
ค่ะ
สำหรับใครที่ตอบถูกนะฮะสามารถเลือกที่ว่าจะทำเองหรือจะโยนให้ฝ่ายตรงข้ามก็ได้
จ้า
ส่วนผู้แพ้นะฮะคุณต้องไปจับเซียมซีเมนูอาหารของเรานะครับ
ผัดไทยเป็นโก
ครับ
มาปริศนาทายภาพ
ไก่พัด
ไก่พัด
ใครทราบแล้วกดกระดิ่งตอบได้เลยมีทั้งหมดแปดพยางค์
อะไรอ่ะ
โอ้โห
เรากินเรากินบ่อยมากอ่ะเป็นเม็ดโค้งๆอ่ะเป็นเม็ดโค้งๆอ่ะแปดพยางค์เฮ้ย
ไก่
จันจิมันยากมาก
ไอ้ ไก่
มันยากมาก จันจิตอบว่า
ไก่ผัดเป็นมะม่วงค่ะไก่ผัด
ฮะ
หินเม็ดมะม่วงหินมะพร้านค่ะ
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องหลิงหลิง
ไม่ยังทำพยางเลย
หลิงหลิงยังงงอยู่เลยใช่ไหมครับ
ยังงงอยู่เลยค่ะ
จันจิตอบถูกจันจิ
ถูกค่ะ
ทำยากนะ
เลือกจะทำเองหรือโยนให้หลิงหลิงครับ
โยนให้หลิงหลิงสิคะ
โอ้อะไรยากๆให้น้องก่อนเลยเนาะ
รักน้อง
โยนให้น้องก่อนเลย
อ่า
ส่วนเราโยนให้น้องแล้วเราก็ต้องมาจับฉลาก
เรา
เซียมซีกันนะจ๊ะไม่รู้ว่ามันจะยากกว่าหรือง่ายกว่าอันไหน
จ้ะ เดอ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 เออ
เอ่ออันอันนี้นะอ่า และเมนูที่จันจิได้ก็คือไก่ผัดพริกเผา
โห
ใกล้เคียงกันเลยอ่ะ เอาละครับพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามาเจอกัน
ไก่ผัดเม็ดมะม่วงเป็นยังไง พริกชี้ฟ้า
ใช่
หั่นแล้วก็เอาเม็ดออกด้วยเหรอต้นหอม
พริกชี้ฟ้านี่เหรอนี่เหรอ
ต้นหอมทำอะไรนะ
แย่แล้ว แย่แล้ว
เจจี้เธอต้องแพ้แน่ๆเลยเพราะว่าหลิงเป็นคนที่ทำไก่ผัดเม็ดมะม่วงได้อร่อยที่สุด
ได้เลย แค่นี้นะคะน้ำปลา น้ำปลาน้ำน่าจะผัดไก่ก่อนแล้วค่อยมาผัดน้ำพริกตะกี้ดูเออใช่ค่ะ
อ๋อหั่นเป็นท่อนเป็นท่อน
ใช่ก็ไม่เคยทำนะคะ
อ่า
มันอาจจะอร่อยแต่มันอาจจะไม่ใช่ไก่ผัดพริกเผา <laughs> อาจจะเป็นอย่างอื่น
สนับสนุนโดยทิพยประกันภัย
กลับมาช่วงที่สองของเรานะครับและช่วงนี้สนับสนุนโดยเครื่องดื่มสลิมมาและทิพยประกันภัย เอาละครับความหวังของทั้งสองคนอยู่ในนี้นะฮะ
เออ
ในนี้จะมีไข่ทั้งหมดแปดใบ
ค่ะ
ซึ่งหกใบเนี่ยจะเป็นชื่อคณะกรรมการของทั้งสามท่านอย่างละสองใบ
อืม
และจะมีอยู่แค่สองใบ
ใส่อะไรก็ได้
ไม่มีใครช่วยเรานะไม่มีใครช่วยเรานะ
ค่ะ ค่ะ
จันจิตอบถูกคนแรกจับก่อนเลยค่ะ
ได้เลย
โอ้ยคนด้วยมีคนด้วย
พี่ไก่
พี่ผัด
เออ
พี่โท
พี่ผัดไทย โอ้ย
พี่ผัดไทยอีกสักคนหนึ่งเป็นยังไง
ถ้าพี่ผัดไทยอีกคนนึง
อ่า
หนึ่งใบค่ะหนึ่งใบหนึ่งใบ
เดินเดียวไปเดี๋ยวเดี๋ยวผู้น่ารักหลิงหลิง
เออเออได้ไหมอ่าใบนี้ค่
อ่า
คน
ะ
พี่ไก่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ทำคนเดียวทำคนเดียว
พี่ผัดไทย
แม้และดีใจกันใหญ่เลยนะครับที่ได้เห็นพี่ผัดไทยของเราเป็นผู้ช่วยของทั้งสองครัวละทั้งครัวจันเจและที่ต้องทำไก่ผัดพริกเผาละซึ่งก็เลือกของมาพร้อมแล้ว ดูแล้วว่าของพร้อมมาแต่คนละไม่น่าจะพร้อมนะครับ และน้องหลิงหลิงก็เช่นกันนะครับมาเลือกของมาทำเมนูไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ครบแล้วละทั้งทั้งที่ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรหน้าตาอย่างไง สนุกละครับพี่ผัดไทยอ้าวทีนี้ก็เชิญพี่ไก่พี่ทงทงไปพักผ่อนตามอัธยาศัยได้เลยนะครับ
ต่อจากนี้ไปบัวจะได้เสียงได้จะได้พบกับเมนูที่แปดนาทีจะเป็นอย่างไรนั้น
เราจะไม่ลุก
ไปชมกันเล
ทำเป็นปะ
ย เริ่มเลยครับ
ทำเป็นปะ
สิบห้านาที
ทอด
สิบห้านาทีเท่านั้น
ทอดไก่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรห
ทำอะไรบ้างั
ก่อนนะคะ
่นผักก่อนหั่นผัก
อ่ะ
ฮะ
หั่นผัก
ก่อน
เริ่มจากอะไร
ก่อน
สิบห้า
หลิง
หั่นผัก
ไม่ทันต้อง
หลิง
หั่นผักก่อนหั่นผักก่อน
ยี่สิบนะ
หั่นผักก่อน
หั่นผักก่อน
ว้าย
ยี่สิบนาทีนะอาม
อ่า วันนี้พี่ไก่ใจดีให้เป็นยี่สิบนาทีครับผม
เพราะว่าทุกอย่างมันทอดหมดมันยาก
หั่นยังไงคะหั่นยังไงหั่นยังไง
ดีครับไม่งั้นเราก็ไม่น่าจะเสร็จทันนะครับผมเอ้ามาดูน้องจันจีแล้วก็หั่นพริกแล้วอ่ะและน้องหลิงหลิงอ่ะก็หั่นต้นหอมแล้วเช่นกันและโดยที่พี่ผัดไทยของเราแล้วก็เทน้ำมันลงหม้อแล้วล่ะครับ
หาลูกค้าแหละ
ต้องผัดไก่ก่อนไหมคะ
หนูหั่นผักหรือยัง
หั่นผัก
เฮ้ยผ่านไปสิบสามนาทีแล้วเหรอเหลือสิบสามนาทีแล้วนะเอ้ยนักเต้นทำอะไรก็ต้องเต้นไปด้วย
เอา เอาไก่ไปหมัก
จ๋า
เอาไก่
อันนี้ต้อง
จ๋า
หมักเอาไก่หมัก
ทำยังไงอ่ะ
ทำอะไรคะทำอะไรคะ
จ๋าจ๋า
หั่นก่อนนะ
อุ้ย
หั่นค่ะอันนี้หั่น
ค่ะหั่นเป็นยังไงเอ่ย
อ่ะแล้วทางนู้น
หั่นเป็นไหมหั่นยังไง
ไม่มีใครดูเลยเหรอ
อย่างนี้เหรอ
แล้วเราก็ซอยเป็นซี่
ได้ไหมพี่ผัดงุนงงแล้วงุนงงแล้ว
อ๋อ
อ่าอย่างนั้น
หั่นที่เห็นเส้นๆ หั่นขวาง
หั่นผักไม่เป็น
นี่อันนี้อันนี้น้องเขาหั่นแล้วนะ
ทอดแต่ดูด้วยดู คนด้วยนะคนด้วยนะอย่ามันจะ
ได้ไหมคะแบบนี้เหรอคะ
อันนี้หั่นแบบฟรีสไตล์ได้เลยไหมครับพี่บัตร
เม็ดมะม่วงมันจะสุกไม่เท่ากันนะคนหน่อยนะ
อ่า
เสร็จแล้วก็ใส่ใส่แป้งเหรอคะใส่
ระวังเม็ดมะม่วงไหม้นะ
ฮะ
ระวังแฉะน้ำมันด้วยทอดไปเสด็จน้ำมัน
เข้าไปในแป้งแป้งเหรอคะแป้งแป้ง
เอาเอาไก่ไปจุ่มในแป้งค่ะ
พักเอาไว้ดี
ไก่ไปจุ่มในแป้ง
ช่างมันไม่เป็นไร
ใช่
ขอดูหน่อยนะ
เอาปิดแล้วลูก
เออ
ตักขึ้นมาให้มันมาเหลืองข้างบนก็ได้ค่ะ
ว่ายล่ะรีบทำเถอะเวลาจะหมดแล้ว
เราไว้ไหนเรา
เอาอะไรนะ เอาไก่มาหั่น
อันนี้ล่ะค่ะ
แล้วก็
ๆคลุกแป้งแล้วทอดไปเลย
กระเทียมอ้ายเจ็บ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 
อุ้ยโทษโทษโทษ
เออแล้วพริกพริก
ไงต่อนะคะไงต่อ
พริกแห้งหั่นหรือยัง
ล้างมือตรงไหนอ่ะ
ล้างมือตรงนี้อ่ะจันจิแบมือมา
อ่ะ
อ่ะ
อุ้ยเอาเอาใส่ไว้ในนั้น
เอ
โอ้ตายแล้ว
แหละลูกแล้วก็
อ่
อ
อ่าเหม็นเหม็นไหมของใคร
า
เหม็นไหมใครไหมใครไหมเตาไหนไหมเตาไหนไหม้
คะเหม็นไหมเตาไหนคะเหม็นไหมเตาไหน
เตาเตาจันจิเตาจันจิ
แล้ว
เจจีทำอะไร
ไหม
เตา
เตา
เจจี
ไหนไหมแล้ว
จันจิ
ทำอะไร
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับเรา
เตาจันจิ
เร็วเร็วเร็ว
อันนี้ไม่เป็นไรแล้วก็
เอายังไม่ได้ใส่อะไรเลย
โอ้
อ้าวยังไม่ได้ทำอะไรเลยหรือครับนั่นอ้าวแล้วครัวไหนล่ะครับที่ไหม้อ๋อเม็ดมะม่วงของหลิงหลิงนั่นเองล่ะครับที่ไหม้อ่ะกลับมาดูจันจิกันบ้างดีกว่านะครับก็ตั้งน้ำมันรอแล้ว
ตอนนี้นะคะตื่นเต้นจังเลยค่ะเวลาก็ม้วนลงไปทุกทีแต่ว่าหลิงหลิงทำเม็ดมะม่วงไหม
มีไหมจ๊ะ เล้งเหลง
อ้า
หลิงหลิงตอนทอดต้องคนไปด้วยเพราะมันจะไหม้ง่ายมาก
เออ
เม็ดมะม่วงมันสุกง่าย
หมดแล้วหมดเลยนะ
ใช่ถึงใช้ไฟกลางนะ
แล้วก็ตัดพริกที่พริกแห้งหรือยังพริกแห้งเม็ดใหญ
หนูหนูดูด้วยนะหนูดูด้วยนะ
่
ตัดแล้วตัดแล้ว
พริกแห้งเม็ดใหญ่
เอาไก่คลุกแป้งไก่
ทอดหรือยัง
พริก
คลุกแป้งรอทอด
นี่ไงพริก
หลิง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 ดู
นี่ไก่ชุบแป้ง
แห้ง
ดู
แล้ว
ดูมะม่วงดูมะม่วง
โอเค
ดูมะม่วง
อ๋อ
ระวังไหม้อีกนะ
แล้วแล้วแล้วอันนี้จะเอาอะไรอีก
ไม่มีแล้วรอมะม่วงกับรอทอดไก่
รอทอดไก่
แค่นี้แล้วก็เสร็จเลย
ใช่
เอาทุกอย่างทอดหมด
อย่าให้ไหม้อีกนะครับน้องหลิงหลิงอ่าส่วนน้องจันจิของเราแล้วก็เริ่มปอกหอมหัวใหญ่แล้วล่ะครับผม
ตายแล้วถั่วด
ตาย
นะ
ำ
แล้ว
คะที่สุกเพราะว่าไก่มัน
ถั่วดำนี่เขากินยังไงครับ
ไก่มันเย็น
อะไรนะคะ
ประมาณประมาณกี่
กินกับข้าว
หันหลังมาสิ
นาที
เหนียว
จะกินให้ดู
ดู
อุ้ย
หรอ
ดูสีอะค่ะมันไม่งั้น ไปเอาซอสไอ้นี่ให้หน่อย
โอ้ยควันขึ้นอีกแล้วมาอีกแล้ว
จะจีถึงไหนแล้วลูก
ไม่รู้
ไม่รู้เลย
พอไหมคะ
เออพอก่อน
หั่นหัวหอมเสร็จแล้วทำอะไรต่อครับพี่ผัด
หั่นหอมด้วยต้นหอมด้วยนะ
เอาเอาใส่หม้อเลยลูกรอจะสุกดูให้จะสุกแล้วก็ค่อยใส่
ฮะ อุ้ยเหลือเวลาอีกสิบเอ็ดนาที
ไหนดูหน่อย
อ่ะเมื่อกี้พี่เขาพูดอะไรไม่ได้ยินเลย
ถูกไหมคะ
ตื่นเต้นแทนเลยอ่ะ
ถูกไหมคะ
โอ้ย
แต่ของจันจีน่าจะเสร็จก่อน
ทีนี้หนูเตรียมชิม
เออ
นะ
เตรียมชิม
จันจิน่าจะเสร็จก่อน
ไปหน่อย
มันรสชาติเป็นยังไงหรอ
น้ำตาล
จริง
มันตกมันจะไหม้เอา
ไม่ไม่ต้องทีเดียว
แป๊บแป๊บแป๊บ
สองทีขึ้นเลย
เดี๋ยวใส่เยอะนะพอก่อน
เชื่อเอาเดียวเอาไปผัดรวมกัน
เอาละครับไก่ผัดพริกเผาของจันจิก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วงั้นก็ขอเติมน้ำมันหอยลงอีกสักหน่อยดีกว่าส่วนครัวของน้องหลิงหลิงแล้วก็เอาพริกมาผัดแล้วล่ะครับแหมเร็วหน่อยนะ
ใส่ซอสหอยไปหรือยังแล้วชิมด้วยนะเบาไฟ
ใช่
แสบตา
ก่อนนะอยู่มันไหม้
ถ้ากลัวไม่ยกกระทะขึ้นเลย
อุ้ยจันจียังไม่ได้ทอดอันนี้ก่อ
อะไร
ทอดเนี่ย
พี่จันจีอ่ะ
เอาอะไรพอแล้วเดี๋ยวไม่สุกเอาพอแล้วลูกไม่แล้ว
แล้วยังไงต่ออ่ะคั่ว
ชิมแล้วปิดไฟแล้วก็พอแล้ว
ปิดเครื่อง เออ ตายแล้วตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
น้ำมันหมดเหรอ
กระเทียม
อัน
โอ้ย
เวลาตอนนี้นะคะ
อันนี้หนูทำอะไรคะ
คั่ว
แปดนาที
รสชาติเป็นไงจันจิ
อร่อยไหม
อย่าทำหน้าอย่างเดียวเก็บไว้ในใจไม่ได้
ไม่รู้อ่ะหนูเป็นคนลิ้นจระเข้อะ
วางในกระทะ
เอา
อ้าวกลายเป็นจระเข้ไปแล้วกู
ถึงยัง
ยังค่ะ
บอกเลยว่าทั้งคู่เนี่ยทำกับข้าวไม่เป็นเลยดูจากทรงแล้วนะฮะซึ่งน้องหลิงหลิงได้ทำผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ตอนแรกก็ทอดจนไหม้ขนาดเนี้ยไม่มีความมั่นใจในน้องหลิงหลิงเลยส่วนน้องจันจินั้นทำไปแล้วก็บอกชิมไปหนูเป็นลิ้นจระเข้หนูกินอะไรก็อร่อยอ้าวบรรลัยแล้วสองคนนี้ใครจะทำอาหารถูกปากคณะกรรมการมากที่สุดค่ะ
โดนพี่ธงธงปรามาสขนาดนั้นน่ะน้องหลิงหลิงแล้วก็เลยต้องชิมหนักหน่อยอ่ะแล้วก็ลองเติมหนักหน่อยทั้งน้ำมันหอยน้ำมันงาพริกไทยป่นอร่อยล่ะครับงานนี้ส่วนน้องจันจิแล้วก็ขอชิมนิดเดียวอ้าวตกพื้นซะอีกอ้าวไม่เป็นไรเชื้อโรคยังไม่ทันเห็นชิมได้อ้าแต่หน้าตานี่ก็บอกบุญไม่รับเลยนะครับน้องจันจิ
ใส่ยังลูก
เหงาแล้วครับน้องแค่เหงาแล้วครับ
ตอนนี้ไม่เหงาค่ะสงสาร
ไม่เหงา
จี
สงสารพี่ผัดไทย
ไม่รู้อ่ะ
จีรสชาติโอเคแล้วเหรอ
ตอนนี้สงสารตัวเองว่าจะกินอะไรลงไปเนี่ย
โอเค
แล้วมันเยอะ
ไม่ได้
สงสาร
ขนาด
รสชาติอะไร
ตัวเองว่าจะกิน
นี้
เลยอ่ะ
อะไรลงไป
ทำไมอ่ะ
อะไรนะ
เป็นเมนู
หนูว่า
หลิงหลิงนะ
ที่
ต้องโรยพริกต้องโรยต้นหอม
ไปร้านก็ไม่สั่งกินวันนี้นั่งเฉยๆนั่งเชียร์และนั่งดูทั้งสองคนคนหนึ่งทำไก่เผ็ดมะม่วงหิมพานต์คนหนึ่งไก่ผัดน้ำพริกเผา มันเป็นอาหารที่ใกล้เคียงกันมากรสชาติ จะทำยังไงถึงจะอร่อย อันนี้จะทำยังไงถึงจะอร่อย เราก็ไม่รู้เพราะว่า เมื่อกี้ทอดแม่มะม่วงก็ยังไหม้ทั้งนี้ก็นี้สงสารใครสงสารตัวเอง กินแล้วอร่อยไหมอยากรู้จัง
อร่อย
เหรอ
ใส่ซีอิ๊วดำเหรอ
ไม่ได้
มะม่วงเดียว
ใช่ไม่ใช่หรอ
ใส่ได้กิน
เออ
ใช่เหรอ
หรือว่าไม่ใช่ว่า
แล้วหนู
มันแบบ
สิวดำคืออะไรสิวดำคืออะไรสิวดำคืออะไร
ไม่หวานเกินไปไม่เค็มเกินไป
อร่อยใช่ไหม
ซีอิ๊วดำคล้ายๆน้ำปลาแต่มันจะอีกกลิ่นหนึ่ง
ซีอิ๊วดำคืออะไร
อร่อยใช่ไหม
คงอร่อย
ซีอิ๊วดำคือสารให้ความเค็มอ่ะหน้าตาเหมือนน้ำตาลน้ำปลา
เด็ดแล้วนะฝั่งนู้นน่ะ ขอยัง
หนู
มา
หนู
ขอนะ
จันจีใส่เป็นทีมแ
ว่าประมาณนี้
ปล่อยปล่อย
รก
โอ้ยจะกินได้ไหมเนี่ยสีเขียว
เอาเอาอยู่
อย่าเพิ่งเต้นเราอะเราอย่าเพิ่งเต้นกัน
เนี่ยจันจีจะเป็นทีมแรก
เลเตนใส่เป็นทีมที่สอง
อ้าว เสร็จติดๆกันเลยเก่ง
ไม่หนูกินยังเนี่ย
ชิมแล้วชิมแล้ว
แล้วเป็นไง
อร่อยมาก
ชิมแต่เขาไม่รู้ว่ามันต้องรสอะไร ค่ะวันนี้รับหน้าที่นะคะ เป็นกรรมการช่วยน้องทั้งสองทีมเลยเพราะน้องเขาจับรายชื่อขึ้นมาเป็นเราเนาะก็พยายามค่ะวิ่งช่วยทั้งสองทีมแต่ปัญหาก็คือว่าน้องทั้งคู่เนี่ยไม่รู้จักเมนูของตัวเองเดี๋ยวต้องลุ้นค่ะว่าอร่อยไหมเพราะว่าของทั้งคู่เขาก็บอกของเขาอร่อยแล้วเดี๋ยวไปชิมกันนะจ๊ะ
เอาละครับและตอนนี้นะทั้งสองสีก็ทำอาหารเสร็จไปได้เรียบร้อยแล้วส่วนเรื่องรสชาติจะเป็นยังไงเจอกันช่วงหน้า
สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเป๊ปซี่ โซฟีชาโคเฟรช
กลับมาช่วงสุดท้ายของเรานะครับและช่วงนี้สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเป๊ปซี่เดอะพิซซ่าสิบเอ็ด สิบสองเอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้เราจะจับไข่กันนะฮะเอาจับไปแล้วจับไปแล้ว แต่จันจีเนี่ยมั่นใจมากทำเสร็จคนแรกเลยแล้วเขาบอกว่าหนูลิ้นจระเข้แต่เขาบอกอร่อยจริงไหม
ที่กินอะไรก็ได
อ่ะแล้วเมื่อกี้ที่หนูชิมไปอ่ะมันเป็นยังไงรสชาติอะไรบ้าง
้อ่ะ มันก็ไม่แย่มันก็กินแล้วไม่ถุยทิ้งอ่ะ
มัน มันไม่แย่แล้วมันดีไหม
ก็ได้
หลิงหลิง
ค่ะ
มั่นใจไหมลูก
มั่นใจเอาจริงๆมันอร่อย
ตอนเล่นละครด้วยกันนางเอาเฉาก๊วยใช่ป่ะ
แฉวแฉวอะไรเฉา
เฉา
เชียว
เฉา
ชาวกลวย
เฉาก๊วยแล้วก็ราดด้วยอะไรสักอย่างอ่ะ
น้ำโคก
ลอดช่องใส่ลงไปใส่เข้าไปในเป๊ปซี่แล้วก็ดูดแล้วอร่อยจังเลยอย่างเงี้ย
โอ้ตายแล้ว
ช่องใส่
วันนี้ลิ้นจระเข้สองคนมาแข่งด้วยกันเดี๋ยวก็รู้มันเป็นยังไงครับจันจิและเมนูนี้มีชื่อว่า
ไก่ผัดน้ำพริกเผาค่ะ
อ่าอันนี้รู้แล้ว
ฮะ คุณฮะคุณตั้งชื่อแล้วเหรอ
ทหารแนวหน้ามา
แม่
หน้าตาหน้าตาเป็นไงพี่ผัด
แล้วค่ะ หน้าตาก็สวยแล้วค่ะฉีดโบท็อกซ์มาเต็มค่ะ
หมายถึงว่าหน้าตาอาหาร
หน้าตาดีกลิ่นหอมนะคะ
กลิ่นหอมจันจีจันจีกลิ่นหอม
โอ้โอ้เต้นโอ้โอ้
ไม่ใช่กระจกนะไม่ใช่กระจก ไก่สุกยัง
ย
อุ๊ย
อุ้ย
พี่ผัดโอเคอ่ะ
เฮ้ยนี่คือหน้าตาของความอร่อยนะจันจินี่คืออร่อยนะ
เฮ้ย เฮ้ย
ผ่านได้ได้
จันจิเรามาทำอาหารเราไม่ได้เดินแบบ
หนูเครียดหนูเครียด
ทานได้อร่อยด้วย
เฮ้ย
ทานได้อร่อยด้วยแต่ว่าไม่ได้สมบูรณ์แบบนะบางส่วนมันก็ไหม้เกินไปอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
อ่า
แต่โดยรวมๆเนี่ยผักเผือกอะไรเนี่ยกำลังดีไม่โดดไม่โดดไม่ดีดจนเกินไป
อุ้ย
ไปได้ค่ะไม่น่าเชื่อ
มันเป็นไปได้ยังไงอะพี่ผัดเพราะพี่ผัดหรือเปล่า
ไม่ไม่พี่ไม่
นี่ขอบคุณพี่ผัด
อ่า
ลองดู
ครับ
เหรอ
เพราะบางส่วนมันขม
จะได้มารายการนี้อีกหรือเปล่าอยู่ที่คนนี้นะ
ไม่ใช่
หนูทำอาหารไม่อร่อยแต่หนูเต้นเก่งนะคะพี่ไก่
ค่ะ
เขาให้ทำอาหาร
เฮ้ยหายใจไม่ออกอ่ะ
อุ๊ย
พี่ไก่ยังงงอยู่พี่ไก่ยังงงอยู่
หน้าตาเหมือนเป็นทุกข์อ่ะ
โอ๊ยโดน
มันมีทั้งสุก ทั้งไหม้
และ
อยู่ในที่เดียวกันมันมันเป็นนิดมันจนแบบทำให้เรา
มัน
รู้สึกเลี่ยนคงก็อาจจะใส่ทั้งน้ำพริกเผาที่มีน้ำมันอยู่แล้วแล้วก็เอาน้ำมันที่มันเป็นน้ำมันลงไปผัดด้วยไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดแต่ก็ แต่มันก็เลี่ยนอะ
เออ
โอเค
มันมี
แต่
ไม่เป็นไร
ไม่น่า
มันมี
ไม่คายนะแต่ไม่คาย
เกลียด ไม่คายไม่
ไม่
มี
คาย
คาย
แผลมีแผล
ไม่คาย มัน ไม่รู้อะ
จะชิมแล้วนะเขาบอกจะชิมแล้วนะ
แรกแรกหอม
อืม
เว็บแรกหอมเว็บสองกระเทียม
ไม่มีไม่ได้ใส่กระเทียม
หวานขึ้น เค็มได้อีกนิดนึง
อ๋อค่ะ
เกือบดี
เกลือ
คืออย่างที่พี่ไก่บอกบางส่วนมีไหมและทำให้รสชาติมันขมไปมันแต่ความหวานนะ
อ่า
หนูว่าความหวานหนูหนูเป็นคนกินหวานหนูพอเอะพอโอเค
โอเค
อืม
ถือว่าโอเค
นอกนั้นถือว่าโอเคมากกันเจ
โอ้ ย
ไม่อยากจะเชื่อ
อย่างกับขอให้โชคดีนะหลิงเจไปเนาะไปพักหลัง
ไม่ผมทำอะไรอร่อย
เออ
เวทีก่อน
ตาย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 
กี่ชื่อเมนูนะนะหลิงหลิง
มันไปหน่อย
ไก่ผัด
ยัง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 
ไก่
อ่ะ
จะบอกว่าเมนูนี้ชื่อผัดเม็ดมะม่วงนะ
และเมนูนี้ มีชื่อว่า
ไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์
เคลียร์เคลียร์สดสด
แหม
ตรงตัวเนาะ
จันจิเราไม่น่าว่าใครได้เพราะเราก็ไม่ได้
ไม่ได้ฉีกไปไหนเลยเนาะ
create อะไรนอกจากไก่ผัดกับพริกเผา
อ่างนิดนึง
ทำไมมันดำๆจังเลยอ่ะมันจะไหวหรอทำไมมันดำๆอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเมื่อกี้ คือจนถึงตอนนี้หลิงยังไม่รู้ว่าอะไรคือซิวดำ
เขาใส่ซีอิ๊วดำลงไปแต่เขาไม่รู้ว่าใส่เพื่ออะไรแล้วมันคืออะไร
ไม่หลิงคิดว่าน่าจะเป็นเพื่อน
เขาใส่ซีอิ๊วขาว
หลิงเออใช่หลิงนึกว่าเป็น
เอาไปคุยกันตรงอื่นไป
ซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำ
ให้เป็น กับน้ำมันหอย
กับน้ำมันหอย
ทำไมไก่มันเค็มอ่ะเนื้อไก่อ่ะเราไม่ได้ใส่หมักเนาะ
ไม่มากค่ะ
เนื้อไก่เนี่ย
ซีอิ๊วดำเปล่าพี่ผัด
ไม่ค่ะไม่ใช่รสซีอิ๊วด้วย เหมือนไก่ถูกเอาไปแช่น้ำปลามาอย่างเงี้ยแต่ว่าพวก texture อื่นๆพริกแห้ง
เม็ดมะม่วง
ถั่ว มะเม็ดมะม่วงอะไรไม่เป็น
อืม
จืดจะด้วยซ้ำ
เฮ้ย
แต่เอาจริงๆคือไม่เข้ากันอ่ะทำใหม่ดีกว่า
โอ้สงสา
เดี๋ยวมาลองขอบคุณพี่ผัด
ไป ไป
ร
ครับ
แตกอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวรอพี่ไก่ชิมพี่ไก่อาจจะไปชิมชิ้นที่มันไม่เค็มก็ได้
เออเนาะ
ไม่แน่
ไม่รู้
เค็มไหมพี่ไก่ อุ้ยเค็มด้วย
อุ๊ย
ทำไมอ่ะหนูไปใส่อะไรอ่ะ
อืมมันอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เธอ เธอใส่น้ำตาลใส่เกลือแทนน้ำตาลเปล่า
ไม่ได้ใส่เกลือใส่เอ๊ะหรือว่ามันคือเกลือ
อืม
อ๋อ
ใช่
ไม่หนู
เห็นโรยเกลือบอกว่าโรยน้ำตาลใส่เกลือลงไปเปล่า
หนูใส่เกลือไปตอนไหน
หนูคิดว่ามันน่าจะเป็นน้ำตาลนะ
ใช่
เธอโรยเกลือลงไปแน่ๆเลย
ในไก่ ในไก่มีเกลือเหมือนเหมือนหมักเกลือเอาไว้อ่ะ
มันจะเป็นเม็ดๆอยู่
เนี่ย
เอา
เค็มติดคอเลยอ่ะ
เค็มไม่เนื้อ
กินหมดได้เลยนะคะไม่ต้องเผื่อหนู
ไม่ ไม่เป็นไร ดูสองคนหนูคิดว่าสองคนนี้ลิ้นจระเข้อันนี้ก็ลิ้นจระเข้อันนี้พ่อลิ้นจระเข้เลยคนนี้
อะไรก็ไม่รู้
ไม่อร่อย
เปลี่ยนเป็นแม่ได้ไหมคะ
ไม่อร่อย
อ๋อแม่เป็นแม่จระเข้
ได้มากกว่า ไอ้นั่นไม่ได้เลย หาน้ำมะนาวมากินหน่อยดิเอามะนาวมาซีบดิ
ยิ้มแบบอร่อย รสชาติดีกลมกล่อม
อร่อย พี่ชมชอบรสแบบนี้
แป้งที่เกาะอยู่กับไก่
เค็มมาก
เค็มมาก หวานไม่มาไม่มีอะไรมาเลย ยอมแพ้
นี่คือขาย
โอ๊ย
โอ๊ย มันเค็ม
น่าสงสาร
ก็สงสาร
มาตอนที่พี่กรี๊ดเมื่อกี้โอ๊ยมันเค็ม กลิ่นพริกออกมาอร่อย
นี่อะไรครับและสีที่ชนะได้แก
ไม่ดูไอ้แดงก็ชนะคนเดียวดิ่
โอ้โห
ยกครับ
ต้องให้อ่ะ
สีแดงจันจ
ไม่ได้เต็มใจนะ
ี
เออไม่ได้อร่อยนะแต่ดีกว่าเท่านั้นเอง เลี่ยนไปนิดนึง
หนู หนูก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น
เลี่ยนเลี่ยนมากเลยเหอะ
และลิงลิงนะครับ
เม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยมันทำยากทำให้อร่อยยากบอกเลย
โอเคครับและสีที่เขาเป็นหญิงจังหวัดสีแดงจันจี กติกาง่ายๆครับจันจิเราจะมีตั้งแต่ศูนย์บาทถึง สองหมื่น บาทนะฮะส่วนห้าห้าตรงนี้ไม่ใช่เงินรางวัลแต่เป็นหัวเราะสมน้ำหน้า พร้อมไหมจ๊ะจันจิพร้อมแล้วหมุนลงแรงๆได้เลยค่ะ
หมุนลงแรงๆนะคะ
แรงนะ
แรงๆเออ
ขามันไม่ไป เอ อ
ฉันต้องการ
วิ
โอเค
สองพันโอเครอด
สองพัน
สองพันบาท สุดท้ายครับให้ทั้งสองท่านฝากผลงานกันหน่อยครับ
ครับ
ค่ะก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะจันจิก็เล่นละครอยู่กับทางช่องสามด้วยแล้วก็ถ้าจะมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจันจิอัปเดตทาง
ค่ะ
Instagram แล้วกันจันจิ underscore junp นะคะแล้วก็เป็นดาว TikTok ด้วยจันจิ underscore junp ไปดูจันจิอ่านะคะ
ลิงลิงคะ
ค่ะฝากผลงานหมอหลวงด้วยนะคะแล้วก็มีดวงใจเทวพรหมค่ะ
อ๋อหมอ
หมอ
เขา
หลวง
หลวง
คุยเขาคุยกับใคร
หมอหลวงของพี่ชู
ใช
ครับผม
ค่ะ
่
โอเคครับยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากๆขอบคุณ
เอาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์เวลา แปดโมงสิบห้า วันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
ตั้งใจอ่ะ
จิ้นกันได้ไงครับคู่นี้มาจากเรื่องอะไรครับ
ว่าแอบหลงรักเดอะซีรีส์ทางช่องสามครับ
เออเคยทำอาหารให้ทานกันบ้างไหมฮะ
มีแอบทำแบบส้มตำในกองให้น้องกินใช่
มีแอบทำด้วยอยู่ในกองใครเป็นคนทำครับเซ้งหรือว่าพี่เลี้ยง
ใช่ครับ ผมผมผมเป็นไงบ้าง
เออ
วิวิ
ไม่ได้มา
บอกก่อนนะวันนี้ถ้าทำแล้วกินไม่ได้พี่จะกินบิลลี่แทน
เออ
ของโปรดผมด้วยปลาหมึกกับกุ้ง
เสร็จแล้วครับแม่
อ๋อชอบซีฟู้ดชอบอาหารทะเล
ถูกใจเลยครับใช่ครับ
เคยกินแมวน้ำไหมฮะ
ผมแมวน้ำไม่เคยเลยครับผม
นี่กดเป็นจังหวะด้วยสามช่าโอ้โหมันเป็นสามช่า
ก่อนอกแล้วอะ
แต่หน้ายังงงนะหน้ายังงงอยู่ตอนนี้
ดิฉันว่าดูแข็งไปนะคะ
หมายถึงว่าอาหารละ
หน้าพี่ผัดดูแข็ง
<laughs>